เพราะว่าเราจะไม่
ครับใช่แล้วครับใกล้เข้ามาแล้วครับ
ให้เหรียญ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เรามีการวิ่งกลางเมืองนะครับ
ใช่แล้ว
เข้าเลยอโศกมนตรีออกเอกมัยครับ
เอาละค่ะ 20 วินาทีค่ะ
เอาพร้อมไหม เอาขอเสียงชาวมสวหน่อย
เราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันที่ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 go เจอเลยค่ะ
9 8 7 6 5 4
ขอให้ทุกท่านนะคะ วิ่งอย่างสนุกและมีความสุขนะคะ
ใช่แล้ว กับงานวิ่ง 70 ปีมสวอโศกร่วมใจนะครับ จัดโดยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒร่วมกับกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรครับ
วันนี้นะคะนักวิ่งกว่า 2,000 ชีวิตนะคะ เกือบ 2,000 คนค่ะคุณปิ๊ก เชิญเลยค่ะ
ไปแล้วนะครับออกไปแล้วนะครับผม มีนักวิ่งเข้าร่วมงานกับเรา 3,500 คนครับในวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละครับ ออกตัวไปแล้วนะครับใครอยากจะทำเวลาทำสถิติ วิ่งไปเลย
วิ่งตาม pacer เราเลยนะคะ
ใครวิ่งเร็วชิดขวานะครับไอ้วิ่งเร็วชิดซ้ายวิ่งช้าชิดขวานะครับ
ชิดซ้าย วิ่งเร็วชิดซ้าย วิ่งช้าชิดขวานะคะ วิ่งเร็วชิดซ้าย วิ่งช้าชิดขวาได้เลย
น้องๆให้กำลังใจพี่ๆกันหน่อยแล้ว ดีใจนะวันนี้หลายๆคนได้กลับมาเยี่ยมเยือนบ้านของเรานะครับรวมถึงท่านต่างๆด้วยนะประชาชนทั่วไปนะครับ
ค่ะ ขอบคุณที่มาร่วมวิ่งกับเรานะคะ แล้วเราจะกลับมาเจอกัน อย่าลืม cut off อยู่ที่ 2 ชั่วโมงค่ะ cut off
2 ชั่วโมง cut off นะครับ
มีเวลาให้ 2 ชั่วโมงนะคะ 2 ชั่วโมง
7โมง 7 โมงตรงนะครับ
ขอบคุณนะคะมีดีเจพุทธมาร่วมวิ่งกับเราด้วยพี่พุทธค่ะ